So. อร่อยไหมลูก
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวัสดีจากยอดเขาเนาะ ปกติก็จะเป็นภูเขาหิมะนะคะ แต่ว่าพอหน้าร้อนเนาะก็ไม่มีหิมะนะคะ เดี๋ยวครูแอนก็ให้ชมบรรยากาศนะคะ สวยๆเนาะจากธรรมชาตินะคะ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ธรรมชาติสร้างเองเนาะ โอ้ เดินขึ้นมา <laughs> เดินขึ้นมา 3 วันก็น่าจะไม่ถึงนะคะ เพราะว่าสูงมาก Wie lange von nach unten?
Eine Stunde mit der Bahn.
Nein.
Zum Laufen?
Ja, genau, zum Laufen.
Von unten bis hier oben?
Ja.
5 Stunden.
5 Stunden. <laughs> คุณสามีบอกว่าน่าจะเดินประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าครูแอนว่าไม่จริงเนาะ <laughs> น่าจะ 10 ชั่วโมง เพราะว่าเป็นภูเขาที่ชันมากนะคะ ใครเข้ามาแล้วเอ่ยทักทายกันได้นะคะ ครูแอนก็อาจจะไม่เห็นคอมเมนต์เนาะ เพราะว่านะคะคือแสงไม่ได้เอาแว่นตากันแดดขึ้นมาด้วยเนาะ เออหรืออยู่ในกระเป๋าไม่รู้นะคะ แสง อันนี้ก็เป็นคุณลูกสาวนะคะกำลังแบบทานอะไรเอ่ยลูก
ฮานามิ
ทานฮานามินะคะทุกคนค่ะฮานามิเนาะอันนี้ก็คือของโปรดของครอบครัว <laughs> ไม่ใช่ค่ะ พอดีว่าน้องเขาเป็นคนชอบนะคะ ทานแบบขนมจากเมืองไทยเนาะก็จะตุนมาด้วยนะทุกคนค่ะครูไม่พูดมากนะคะ ไม่มีอะไรนะก็อยากแค่จะส่งบรรยากาศสวยๆนะคะ ตรงนี้นะคะหรือว่าภูเขาตรงนี้หรือว่าสถานที่ตรงนี้สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เนาะครูก็แนะนำนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอาจจะไม่ขึ้นชื่อเนาะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ แต่ครูบอกเลยว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนสวิสเพราะว่าเป็นหุบเขาที่สวยมากนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวน้อย แล้วถ้าเรามาที่นี่เราก็จะได้เรียกว่าสัมผัสกับธรรมชาติจริงๆเนาะแล้วก็เราก็จะเขาเรียกว่าเห็นทิวทัศน์โอ้โหได้เยอะมากกว่าที่ไปยุงฟราวโยกนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวครูก็จะหมุนนะคะ หันหน้ากล้องให้ดูว่าข้างหน้าครูแอนมีอะไรเอ่ยเนาะอ่ะเดี๋ยวนะคะ ข้างหลังก็มีคนนะคะ มีน้องชมพู่สวัสดีแป๊บนึงสิลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูมาทำอะไรอยู่ที่นี่ลูก
หนูมาเดินเที่ยว
หนูมาเดินเที่ยว วันนี้ทำไมวันนี้หนูไม่ทำงานคะ
อันนี้หนูหยุดค่ะ
นะคะ วันนี้ลูกสาวหยุดพอดีก็เลยนะคะ แวะมาเดินป่าเดินเขากับคุณแม่เนาะส่วนคุณพ่อก็อยู่ตรงนี้นะคะ Was machst du da?
<laughs> Liegen und die Natur bewundern.
คืออิ่มมากนะคะ ไม่อยากจะแบบลุกขึ้นไปไหนเลยเนาะโอเคนะคะ ทุกคนค่ะก็ไม่ให้เสียเวลาไม่ให้คลิปนี้นะคะ ไม่ให้ไลฟ์นี้ยาวนานมากเนาะโอ้เดี๋ยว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 กระเช้ากำลังลงนะคะ จะให้เห็นว่าความสูงประมาณแค่ไหนเอ่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเช้านะคะ โอ้โห ก้นเปียกค่ะทุกคนค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นกระเช้าที่น่าจะลงไปข้างล่างสุดเลยนะคะ ใครมาก็สามารถมาแบบเรียกว่าลงกระเช้านี้ได้เนาะ อันนี้นะคะ ให้มองไปกับธรรมชาติเนาะ มองลงไปข้างล่างนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ อีกฝั่งหนึ่งยังอุบไว้ก่อนนะคะ ยังไม่เห็นเนาะ นะคะ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นทิวทัศน์แทบจะแบบทั่วสวิตเลยนะคะ ทุกคนจ๋า นี่นะคะ บรรยากาศวันนี้ โอ้อากาศดีมากนะคะ คือสวดอ้อนวอนขอฟ้าขอฝน <laughs> ฝนอย่าตกนะ เราจะขึ้นมาบนนี้กันนะคะ เนาะ อันนี้ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องให้แบบคุณลุงท่านนายพลเนาะพูดให้ฟังนะคะว่าแต่ละฝั่งคืออะไรเนาะทุกคนค่ะอันนี้ก็คือเป็นสมุนไพรนะคะ เป็นดอกไม้เนาะที่อยู่บนเขานะคะ นี่ก็บรรยากาศธรรมชาตินะคะ นู่นสูงๆอยู่ตรงนู้นก็เนาะเป็นจุดชมวิวให้ผู้คนนะคะ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวที่มาเดินกัน มาแล้วนะคะ วิวนี้สวยงามมากเนาะนะอันนี้นะคะก็เป็นทะเลสาบนะคะของเรียกว่าของหมู่บ้านนี้เนาะหมู่บ้านนี้จะขึ้นชื่อก็เพราะว่ามีทะเลสาบนะคะ เป็นทะเลสาบนะคะในที่น้ำเนาะมาจากเขาเรียกว่าการละลายนะคะ จากภูเขาน้ำแข็งที่เราเห็นนั่นเองเนาะซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นน้ำนะคะที่สะอาดบริสุทธิ์มากเนาะนี่เลยสวยมากค่ะทุกคนจ๋าเนาะเห็นไหมคะวิวฮัลโหล Bin wieder da ไหมสวยมากทุกคนค่ะบรรยากาศเนาะครูก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ขอส่งความสุขให้ทุกคนเนาะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทานอาหารบนรีสอร์ทตรงนั้น แล้วเราก็จะขึ้นไปชมวิวข้างบนสูงๆกันต่อเนาะ นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆเนาะก็ขอให้นะคะทำอะไรก็สำเร็จเนาะก็ส่งพลังงานอันนี้นะคะ พลังธรรมชาติเนาะครูต้องบอกว่าครูแอนเป็นคนที่เขาเรียกว่ารักธรรมชาติจริงๆเนาะคือนั่งตรงนี้คือไม่อยากจะไปไหนเลยเนาะคือลมนะคะ สายลมแล้วก็กลิ่นไอธรรมชาติคือสดชื่นมากเนาะนี่ค่ะพลังงานอันยิ่งใหญ่ก็แค่นี้เนาะครูก็หวังว่านะคะ ทั่วโลกเราก็จริงๆ มันมีธรรมชาติที่สวยอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือว่าที่ใดนะคะ แต่ว่ามนุษย์เราต้องเขาเรียกว่าต้องค้นพบเองเนาะนะคะ ก็แค่นี้แล้วกันเนาะนะคะ ครูก็ฝากบอกนะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ก็ขอให้เป็นเมืองเมืองหนึ่งนะคะที่เป็น plan ในการท่องเที่ยวรับรองนะคะ คือทุกคนจะประทับใจมากเนาะครูแนะนำนะคะว่าถ้าเราไปเที่ยวที่ไหนให้ไปดูคนเขาเรียกว่าคนในเมืองอ่ะเขาไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ แล้วเราจะได้เห็นแบบธรรมชาติจริงๆเนาะเวลาที่บางครั้งจุดสถานที่สำหรับนักท่องเที่ยว ถ้าช่วงนี้โชคดีนะคะโควิดนักท่องเที่ยวไม่เยอะเนาะครูเคยไปนะคะ แหล่งที่เป็นท่องเที่ยวจริงๆนะจริงๆ คือแทบจะไม่ได้เห็นอะไรเลยนะคะ เห็นแต่นักท่องเที่ยวจริงๆเนาะโอเคนะคะ ทุกคนค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะบ๊ายบายนี่แหละค่ะ